วิเคราะห์และกำหนดปัญหา ข้อมูลนำเข้า กระบวนการ ข้อมูลออก คำนวณค่าตอบแทนชั่วโมงปกติ คำนวณค่าตอบแทนล่วงเวลา แสดงผลรวมค่าตอบแทน แล้วก็รวมค่าตอบแทน อัลกอริทึมลำดับการทำงานเขียนอยู่ในรูปของซูโดโค้ด 1. รับข้อมูลเข้า 30 บาท ทำงานเกิน 40 ชั่วโมง เป็นอัตรา 1.5 เท่า 2. รับข้อมูลเข้า 52 ชั่วโมง 3. ถ้ามีการทำงานเกิน 40 ชั่วโมง ค่าตอบแทน เท่ากับคำนวณค่าตอบแทนชั่วโมงปกติบวกคำนวณค่าตอบแทนล่วงหน้า ถ้าไม่เกิน ค่าตอบแทนเท่ากับคำนวณค่าตอบแทนชั่วโมงปกติ 4. แสดงผลรวมค่าตอบแทน ประวัติภาษาซี 1972 เริ่มต้น พัฒนาภาษาซีขึ้นเป็นภาษาที่ใช้เขียนระดับปฏิบัติการ เป็นภาษาที่มีความยืดหยุ่น ไวยากรณ์ที่ง่าย และทำงานได้รวดเร็วกว่าภาษาอื่น ตัวอย่างการเขียนโค้ดภาษาซี คำอธิบายโปรแกรม ภาษาซีเริ่มต้นด้วยสแลช ดอกจัน และสิ้นสุดด้วยดอกจัน สแลช ใช้เขียนคำอธิบายหลายบรรทัดติดต่อกัน ภาษาซีเริ่มต้นด้วยสแลช สแลช และสิ้นสุดเมื่อจบบรรทัด ใช้ได้ทั้งสองแบบ โครงสร้างโปรแกรมภาษาซี ชนิดของค่าส่งกลับ ชื่อฟังก์ชันหลัก ส่วนตัวแปร ส่วนคำสั่ง ตั้งค่าศูนย์กลับ คำสั่งแสดงผล รูปแบบคำสั่ง ปริ้น เป็นตัวแปรที่กำหนดให้เป็นส่งค่าไปแสดงที่ ซึ่งหมายถึงจอภาพ ตัวอย่าง ผลลัพธ์ ส่วนประมวลผลก่อน เป็นการบอกว่าในการแทรกเนื้อหาของเอาไปรวมกับตัวโปรแกรมที่กำลังแปล เป็นส่วนคำสั่งที่ช่วยให้เราสามารถใช้คำสั่งการนำเข้านำออกข้อมูลด้วยอุปกรณ์มาตรฐานที่ใช้ได้ เช่น คำสั่งปริ้นซึ่งเป็นการแสดงผลทางจอภาพ เมื่อโปรแกรมจะมีการกระทำดังนี้ เอาคอมเมนต์ออกจากโปรแกรม ทำตามขั้นตอนดังสไลด์ต่อไปนี้ ตัวอย่างการประมวลผลด้วยภาษาซี